เล่นเจ็ตสกีไปแล้ว เล่นทรายกันไปแล้ว ทีนี้ก็ถึงเวลาเล่นน้ำแล้วนะคะ แดดร่มมากแล้ว ปล่อยเด็กสองคนลงเล่นน้ำกัน ถ่ายย้อนแสงมันก็จะมืดๆหน่อยนะคะ มองคนไม่ค่อยชัด ยกเว้นคนถ่ายจะไปอยู่ในน้ำที่นี่เขาจะมีแบบ lifeguard นะคะ มีการประกาศอยู่ตลอดเวลาว่า
तो पूरा भीग के जाओगे ऐसे?
เอ่อ อย่าปล่อยให้เด็กเล่นน้ำไกลไป ตรงจุดไหนที่มันอันตรายอย่าไปเล่น จะคอยไล่คนออกตลอดนะคะส่วนเด็กน้อยก็จะมีผู้ปกครองไปเล่นด้วย อันนี้เด็กโตก็ปล่อยเขาเล่น แต่ว่ามีคนดูอยู่ริมฝั่งนะคะ ไม่ได้ปล่อยให้ไปเล่นเป็นนานๆ แล้วไม่มีใครดู พ่อแม่นั่งจิบน้ำมะพร้าว ก็ไม่ขนาดนั้นนะคะ มีคนดูอยู่ริมฝั่งด้วยคลื่นแรงใช้ได้เลยน้องแซมจะไหวไหมเนี่ย ตัว ผอมขนาดนี้
समझ में आ गया आपको? समझ में आया आपको क्या? हाँ? उस पूरा भिंगा ली है, कैसे करेंगे?
โอ้ นึกถึงสมัยสาวๆ เนี่ยก็ชอบมากเลยนะคะ
क्या हुआ, डर है
เล่นไปแล้วก็
आप तो
น้ำ โดนน้ำทะเลเค็มๆ
सुनिए बेटा, आपको क्या
แล้วก็ไปตากแดด
अरे
หน้าก็จะแดงเถือก
हम सब दे दो।
แก้มแดงเป็นลูกลิงเลย หน้าไหม้ว่างั้นเถอะ พอโตมา ถึงวัยทำงานแล้วก็ มันไม่ค่อยสนุกแล้วถ้าน่าจะไม่แบบนั้น เลยไม่ค่อยชอบเล่นเท่าไหร่ ลูกๆก็บอกแม่เล่นกัน ไปเล่นกันโห แม่แก่แล้วลูก หมดวัยเล่น พวกหนูๆเล่นกันเถอะ
इधर इधर इधर।
เรียกกลับแล้ว ที่เห็นเขาประกาศโทรโข่งนะคะ เรื่อยๆนั่นแหละคือ การ เรียกให้คนกลับ อย่าไปเล่นไกล อย่าไปเล่นลึก ให้เล่นแถวๆริมหาดพอ เขาบอกถ้าเกิด เด็กๆไปเล่นแล้วเกิดอะไรขึ้นมาจะทำยังไง ไม่มีใครอยากให้เรื่อง น่าเสียใจเกิดขึ้นนะคะ เขาก็ต้องดูแลเข้มงวดนิดนึง เล่นเอาพอสนุกพอ เดี๋ยวสนุกมาก ที่เห็นนี่คือคนไม่เยอะนะคะ ถ้าคนเยอะจริงๆจะเยอะกว่านี้มาก ยิ่งตอนช่วง ปีใหม่เนี่ยคือความบ้าคลั่ง ปาร์ตี้ฟูลมูน เต็มหาดไปหมดเลย
चलो अरे इधर गधा। चलो आ जाओ जाओ।
เรียกน้องๆขึ้นแล้วนะคะทีนี้
Come here. Why कर रहे हो?
เดี๋ยวไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า
एक थम्स अप कर दीजिए।
เราไปนั่งเต็นท์กัน เล่นน้ำมากก็หิวเนาะเต็นท์เก้าอี้ที่วางอยู่ตรงหน้าร้านนี่นะคะ ก็เป็นของร้านนั้นๆนะคะ อยู่หน้าร้านใครก็เป็นของร้านนั้น เป็นเก้าอี้มาวาง โต๊ะมาวาง แล้วก็เราก็สั่งอาหารจากร้านด้านหน้าได้เลยเล่นน้ำและหิว กินกันนิดหน่อย เพราะว่าด้านนอกก็ยังมีอะไรให้ชิมอีก ที่น้องกำลังกินอยู่คือปานีชิลลี่นะคะออกจากหาดแล้วเดี๋ยวพาออกไปชิมอะไรด้านนอกค่ะ ไปดูว่ามีอะไรขายบ้าง